สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาท่องศัพท์ภาษาไทยเกาหลีไปพร้อมกันนะคะ คาดะ ไป คาดะ ไป คารุชิดะ สอน คารุชิดะ สอน คาจิดะ มี เอา คัตตะ มี เอา คอจินมาราดะ โกหก คอจินมาราดะ โกหก คอกจองอาดะ เป็นห่วง คอกจองอาดะ เป็นห่วง คอตตะ เดิน คอตตะ เดิน คอลดะ โทร แขวน คอลดะ โทร แขวน 결혼하다 แต่งงาน 결혼하다 แต่งงาน 고백하다 สารภาพ 고백하다 สารภาพ 공부하다 เรียน 공부하다 เรียน 굽다 ย่าง อบ 굽다 ย่าง อบ 기다리다 รอ 기다리다 รอ 기억하다 จำ 기억하다 จำ 꿈꾸다 ฝัน 꿈꾸다 ฝัน 끓이다 ต้ม 끓이다 ต้ม 끝나다 จบ เสร็จ 끝나다 จบ เสร็จ 나가다 ออกไป 나가다 ออกไป เนดะ จ่าย เนดะ จ่าย 대답하다 ตอบ 대답하다 ตอบ 도와주다 ช่วย 도와주다 ช่วย 도착하다 ถึง มาถึง 도착하다 ถึง มาถึง 듣다 ฟัง 듣다 ฟัง 들어오다 เข้ามา 들어오다 เข้ามา 마시다 ดื่ม 마시다 ดื่ม 만나다 พบ เจอ 만나다 พบ เจอ 만들다 ทำ สร้าง 만들다 ทำ สร้าง 말하다 พูด บอก 말하다 พูด บอก 먹다 กิน 먹다 กิน 모르다 ไม่รู้ 모르다 ไม่รู้ 묻다 ถาม 묻다 ถาม 물어보다 ถามดู 물어보다 ถามดู 배우다 เรียนรู้ 배우다 เรียนรู้ 벗다 ถอด 벗다 ถอด 보내다 ส่ง 보내다 ส่ง 보다 ดู 보다 ดู 볶다 ผัด 볶다 ผัด 빌리다 ยืม 빌리다 ยืม 사다 ซื้อ 사다 ซื้อ 사랑에 빠지다 ตกหลุมรัก 사랑에 빠지다 ตกหลุมรัก 사랑하다 รัก 사랑하다 รัก 사용하다 ใช้ 사용하다 ใช้ 살다 มีชีวิต 살다 มีชีวิต 생각하다 คิด นึก 생각하다 คิด นึก 서두르다 เร่งรีบ 서두르다 เร่งรีบ 섞다 ผสม 섞다 ผสม 소개하다 แนะนำ 소개하다 แนะนำ 쉬다 พักผ่อน 쉬다 พักผ่อน 시작하다 เริ่ม 시작하다 เริ่ม 신다 ใส่ สวม 신다 ใส่ สวม 싫어하다 ไม่ชอบ 싫어하다 ไม่ชอบ 싸우다 สู้ ทะเลาะ 싸우다 สู้ ทะเลาะ 썰다 หั่น ซอย 썰다 หั่น ซอย 쓰다 เขียน 쓰다 เขียน 씻다 ล้าง 씻다 ล้าง 앉다 นั่ง 앉다 นั่ง 알다 รู้ รู้จัก 알다 รู้ รู้จัก 약속하다 สัญญา นัด 약속하다 สัญญา นัด 없다 ไม่มี ไม่อยู่ 없다 ไม่มี ไม่อยู่ 연습하다 ฝึก หัด 연습하다 ฝึก หัด 열다 เปิด 열다 เปิด 오다 มา 오다 มา 요리하다 ทำอาหาร 요리하다 ทำอาหาร 운동하다 ออกกำลังกาย 운동하다 ออกกำลังกาย 운전하다 ขับ ขับขี่ 운전하다 ขับ ขับขี่ 울다 ร้องไห้ 울다 ร้องไห้ 웃다 หัวเราะ ยิ้ม 웃다 หัวเราะ ยิ้ม 이기다 ชนะ 이기다 ชนะ 이야기하다 คุย เล่า 이야기하다 คุย เล่า 일어나다 ตื่น ลุก 일어나다 ตื่น ลุก 일하다 ทำงาน 일하다 ทำงาน 읽다 อ่าน 읽다 อ่าน 입다 ใส่ สวมใส่ 입다 ใส่ สวมใส่ 자다 นอน 자다 นอน 재다 วัด ชั่ง 재다 วัด ชั่ง 전화하다 โทร 전화하다 โทร 좋아하다 ชอบ 좋아하다 ชอบ 죄송하다 ขอโทษ 죄송하다 ขอโทษ 주다 ให้ 주다 ให้ 주문하다 สั่ง 주문하다 สั่ง 죽다 ตาย 죽다 ตาย 준비하다 เตรียม 준비하다 เตรียม 지다 แพ้ 지다 แพ้ 찌다 นึ่ง 찌다 นึ่ง 찍다 ถ่าย จิ้ม 찍다 ถ่าย จิ้ม 찾다 หา ค้นหา 찾다 หา ค้นหา 청소하다 ทำความสะอาด 청소하다 ทำความสะอาด 축하하다 ยินดี 축하하다 ยินดี 출발하다 ออกเดินทาง 출발하다 ออกเดินทาง 춤추다 เต้น 춤추다 เต้น 타다 ขึ้น ขี่ โดยสาร 타다 ขึ้น ขี่ โดยสาร 태어나다 เกิด 태어나다 เกิด 튀기다 ทอด 튀기다 ทอด 팔다 ขาย 팔다 ขาย 필요하다 ต้องการ จำเป็น 필요하다 ต้องการ จำเป็น 하다 ทำ 하다 ทำ 휘젓다 แกว่ง 휘젓다 แกว่ง